เลิกกันนะ แก้วท้อง เป็นคำพูดที่บอกออกมาพร้อมกัน แต่ประโยคแตกต่างกันสิ้นเชิง เขาบอกเลิกเธอ แต่แก้วการดาบอกว่าเธอท้อง พร้อมกับที่ตรวจครรภ์ในมือของเธอ ที่เอามาวางไว้บนโต๊ะกินข้าวด้วย แก้วว่ายังไงนะ เมื่อกี้ปกป้องบอกแก้วว่ายังไงนะ เธอไม่ตอบเขา แต่กลับถามเขาด้วยเสียงสั่นเครือแทน บอกเลิกไง เขาตอบด้วยน้ำเสียงประชด ก่อนที่จะหยิบไอ้แท่งที่ตรวจขึ้นมาดู มันขึ้นสองขีดสีแดงอย่างชัดเจน ก่อนจะเอ่ยปากถามอย่างไร้น้ำใจ ท้องจริงเหรอ แน่ใจนะว่าท้อง ตรวจดีแน่นะ ตรวจดีแล้ว แล้วแก้วก็ฝากท้องเรียบร้อยแล้ว แน่ใจนะว่าท้องกับป้องน่ะ เขาถามออกมาอีก แต่เป็นคำถามที่ทำให้เธอเจ็บปวดหัวใจมาก ทำไมถามแบบนี้ปกป้อง แก้วก็มีแต่ปกป้องคนเดียวอ่ะ ใครจะไปรู้ ป้องไม่ได้มาหาแก้วทุกวันนี่ จะแน่ใจได้ยังไงว่าในท้องอ่ะเป็นลูกของป้องจริงๆ เขาพูดออกมาอย่างเห็นแก่ตัว ไม่รักษาน้ำใจของคนรัก ที่คบหากันมานานถึง15 ปี คบกันมาตั้ง15 ปี ปกป้องไม่รู้นิสัยแก้วเลยหรือไงกัน น้ำตาของเธอเริ่มรินไหลลงมา ทั้งที่วันนี้ควรเป็นวันที่ดี ทว่าแก้วการดากลับต้องมาฟังอะไรแบบนี้ไม่รู้ จากปากของคนที่เธอรักสุดหัวใจ แล้วใช่ป้องทำยังไงล่ะ ก็ไม่ต้องเลิกกันสิปกป้อง แก้วการดายื่นมือไปจับมือของเขาเอาไว้ แต่เขาเอามือของเขาจับมือของแก้วการดาออก แต่ป้องไม่รักแก้วแล้ว เขาพูดออกมาตามตรง เธอร้องไห้ ร้องไห้หนักกว่าเดิม แม้ว่าเขาจะไม่ให้จับมือของเขา แต่แก้วการดายังเลื่อนมือของตนเอง ไปจับมือของหมอปกป้องเอาไว้ แต่แก้วรักปกป้องนะ เราสองคนไม่เลิกกันได้ไหม เธออ้อนวอนเขาทั้งน้ำตา แต่ป้องไม่รักแก้วแล้ว คบกันมา15 ปีเลยนะ ทำไมปกป้องพูดว่าไม่รักง่ายจังเลยล่ะ แก้วการดาพูดออกมาอย่างรู้สึกเจ็บปวด พร้อมน้ำตาที่มันไหลรินไม่หยุด จะกี่ปีคนไม่รักก็คือไม่รัก เขายังพูดออกมาตามตรงอย่างไม่สนใจความรู้สึกของเธอเลยสักนิด แต่แก้วรักปกป้องนะ ไม่เลิกกันนะปกป้อง แก้วขอร้อง แต่ป้องรักคนอื่นไปแล้ว ขอร้องล่ะ อย่าให้ปกป้องเถอะ เขาทำหน้าตาอ้อนวอนให้เธอ แม้ว่าคำพูดของเขา มันจะเชื่อดเฉือนหัวใจของเธอก็ตาม แก้วกันดาได้แต่ฮึบน้ำตา ปาดน้ำตาบนใบหน้าของตัวเองออก นี่ใช่ไหม คือเหตุผลของปกป้องที่ไม่รักแก้วแล้ว ใช่ ป้องไม่รักแก้วแล้ว เขายังยืนยันคำเดิม พูดออกมาโดยไม่สนความรู้สึกของเธอเช่นเดิม แม้ว่าหัวใจของเธอจะเจ็บช้ำเพียงใด แต่เขาไม่สนใจ คนมันไม่รักก็คือไม่รัก ผู้หญิงที่ปกป้องรักเป็นใครกันหรอ ไม่ต้องมาอยากรู้หรอกว่าเป็นใคร แค่แก้วไปหย่าให้ป้องก็พอ แต่ละคำที่พูดออกมาของเขา ยังไม่มีนึกถึงลูกในท้องเลยสักนิด เขาตั้งหน้าตั้งตาอยากจะเลิก อยากจะหย่ากับเธอท่าเดียว แล้วลูกล่ะ ปกป้องเคยนึกถึงลูกในท้องของเราบ้างไหม แม้ว่าจะพยายามกลั้นน้ำตา ไม่ให้ไหลลงมา ทว่าน้ำเสียงของเธอก็สะอื้นอยู่ดี ไม่ต้องกลัว ป้องจะให้เงินค่าหย่า1 ล้านบาท พร้อมกับให้เงินรายเดือนอีกเดือนละ10,000 พอแก้วคลอดออกมา เดี๋ยวป้องจะเพิ่มให้อีกเป็นเดือนละ30,000 เขาพูดเรื่องเงินออกมาอย่างง่ายๆ แต่คนฟังไม่ได้ต้องการเงิน เธอต้องการคนรักของเธอกลับมารักเธอมากกว่า แก้วไม่ได้อยากจะได้เงินอะไรของป้อง แต่แก้วแค่อยากจะอยู่กับคนที่แก้วรัก ปกป้องอยู่กับแก้วไม่ได้หรอ?